สวัสดีค่ะ ทุลักทุเลฟาร์มนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะพามาดูบ่อแหนแดงน้อยนะคะ ที่เราทำไว้ให้ไก่เราย้ายมาจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาดูกันนะจ๊ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่กด Subscribe และเข้ามาติดตามกันนะคะ นี่คือบ่อแหนแดงมาดูนะคะ ทุกคน คือเราใช้พลาสติก2ชั้นนะคะ3 เมตร 100นะคะ อันนี้เราก็ใส่ปุ๋ยขี้ควายเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ทำตามมีตามเกิด เราว่าจะทำหลังคาแต่ไม่ต้องดีกว่านะคะ อันนี้ คือทำแค่ใหญ่กว่าอ่างน้ำนิดนึงเนาะแล้วก็นี่แหละทุกคน เอาไว้เป็นอาหารไก่นะคะ อีกประมาณสัก1 อาทิตย์เขาก็จะเต็มบ่อแล้วล่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นแปลงผักเนาะ นี่แหละ ที่ดินตรงนี้นะคะ ทุกคนเรา ก็ใช้เป็นที่ปลูกผักเอาไว้กินเอาไว้ทำกับข้าว ไม่ต้องไปซื้อผักนะคะ ผักที่กินบ่อยก็คือพวกพริกพวกมะเขืออะไรอย่างเงี้ยถั่วฝักยาวนะคะ ปลูกแค่ไม่กี่ต้นก็ได้กินตลอดเลยทุกคน คือเราก็คิดเองคร่าวๆนะคะ ถ้าวันหนึ่งเราต้องอยู่คนเดียวนะคะ ทุกคนฉันก็ เหมือนกับว่าที่ดินอ่ะฉันจะไม่เอา ฉันจะเอาแค่ตัวบ้านฉันแล้วก็ตรงสวนแค่นั้นแหละ เพราะว่าให้พี่สาวเอาไปซะให้ลูกให้หลานอะไรอย่างเงี้ย คือพ่อเราบอกว่าครอบครองร่วมกัน คือฉันบอกว่าฉันไม่ครอบครองร่วมกันหรอก นะคะ ก็ให้พี่สาวฉันไปเถอะเพราะว่าพี่ฉันก็บริหารจัดการดีเรื่องเงินเรื่องอะไรนางจะเอาไปต่อยอดอะไรก็ไป เพราะว่าฉันก็เหมือนกับว่าฉันก็ไม่มีผัวเนาะฉันก็คิดว่าคือถ้าพ่อแม่เราก็ช่วย support ส่งลูกหลานเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวเราอะ คือเราก็วางแผนชีวิตเราเบาๆง่ายๆ เงินในอนาคตจากโซเชียลหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะว่า คือฉันไม่ต้องการที่จะมานั่งครอบครองโฉนดที่ดิน เพราะตายไปฉันก็เอาไปไม่ได้อยู่แล้ว และฉันก็ไม่ได้เอาไปเข้าธนาคารไปอะไร แล้วที่ดินแบบ เป็น10 ไร่อะฉันไม่ทำนาอยู่แล้วนะคะ ทุกคนถ้าเลี้ยงควายนะคะฉันก็กะว่าถ้าเลี้ยงควายฉันก็จะเลี้ยงแค่2 ตัว เอาไว้แบบว่าถ่ายคลิปเอาไว้ทำคอนเทนต์แล้วก็ เนี่ยปล่อยให้เขาเล็มหญ้า คือถ้าทำนาน่ะทุกคนฉันว่ามันก็ติดลบเหมือนเดิมแล้วเหนื่อย ถ้าฉันอยู่คนเดียวจริงๆนะคะ ฉันอยู่คนเดียวฉันก็ ข้าวกระสอบหนึ่งฉันจะกินได้นานหลายเดือน คือซื้อข้าวปีละไม่กี่บาทไม่กี่พัน คือฉันก็คิดของฉันเองนะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้าเราทำนามันไหนจะจ้างรถไถไหนจะนู่นนี่เหนื่อยด้วยนะคะ คือฉันจะอยู่แบบ slow life แบบขี้เกียจไก่นี่เห็นไหมไก่ฉันก็เลี้ยง4 ตัวมาดูไข่กันนะคะ อันนี้ในส่วนของไก่ไข่4ตัวเนี่ยเขาก็ไข่อย่างเงี้ย แล้วฟองโตด้วยนะคะเพราะว่าเขากินหัวอาหารหัวอาหารเขาทำให้ไก่ไข่นะคะ และก็แหนแดงทำให้ฟองโตนี่ทุกคนดู แต่อันนี้น่าจะเป็นไข่หลอดๆน่ารักน่ารัก เนี่ย คือเราอาจจะมีความคิดที่ไม่ค่อยจะเหมือนใครเพราะว่าคือเราก็ไม่ได้อยากครอบครองสมบัติอะไรคือเราก็เป็นของเราอย่างเงี้ยแหละ พ่อกับแม่เราทำบ้านให้ มันก็เหมือนแบบว่า เป็นความฝันเราแล้วนะคะรอบบ้านแล้วก็ที่ดินนิดๆนี่แหละที่เราจะทำแบบเอาไว้กินเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยพอแก่มาอย่าลืมนะคะฉันไม่มีผัวแล้วก็ฉันต้องถนอมร่างกายสุขภาพ นะคะ ตรงนี้พ่อฉันบอกว่าเออยกให้หลานอะไรเออเอาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือส่วนใหญ่เขาก็ไม่มาทำหรอกทุกคนก็เป็นฉันนี่แหละที่จะดูแลนะคะแล้วก็คิดค่อยๆคิด ใครที่มีเงินน่ะมาทำเกษตรทำอะไรบางที อย่าไปทำให้เงินมันสูญเปล่าถ้าคิดว่าทำเกษตรแล้วรวยอ่ะ อย่าไปคิดเลยนะคะทำให้มันมีความสุขบางทีอ่ะคือตามสภาพเราดีกว่า แบบพอเพียงเลยแหละของฉันน่ะ ถ้า อาทิตย์ไหนไม่มีเงินฉันก็อยู่ได้นะคะทุกคนแต่2 เดือนที่ผ่านมานี้คือเราก็นี่แหละได้เงินออนไลน์แล้วก็ โซเชียลนะคะเดี๋ยว YouTube ฉันผ่านเกณฑ์ฉันก็สบายหน่อย มันก็จะแตกยอดคอนเทนต์ความคิดทำคลิปไปเนาะทุกคนเนาะ คือชีวิตคนน่ะมันจริงๆมันก็ไม่มีอะไรให้ยุ่งยากหรอกทุกคนถ้าเราไม่ทำให้มันยุ่งยากฉันอยู่อย่างนี้ฉันก็ค่อยๆพัฒนาเอาทำเองทุกอย่างอยู่แบบจนๆน่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะตามมีตามเกิดฉันก็มาจัดบ้านของฉันอยู่แล้วพวกหินพวกอะไรอย่างเงี้ยปีนี้ฉันก็ไม่ต้องทำนอกจากจัดสวนแล้วก็ปลูกผัก ทำออเดอร์ไปนะคะแค่นี้ชีวิตเราก็ happy แล้วทุกคน พระพุทธเจ้าท่านก็สอนอยู่เนาะอยู่กับปัจจุบันอย่า ไปกังวลถึง อนาคตนะคะวันนี้ฉันทำดี ทุกวันฉันทำดีนะคะ ฉัน ก็มีสิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะทุกคน ยังไงเราก็เป็นแรงใจให้ทุกคนนะคะมีพลังบวกและก็ใครอยากจะกลับมาใช้ชีวิตแบบนี้ก็มีเงินเก็บก็สบายนะคะค่อยๆคิดค่อยๆทำไปนะคะทุกคน